สวัสดีครับ วันนี้มาติดลมอยู่ในป่านะครับ เบิ่งเดี๋ยว มีแต่ป่า อยู่ผู้เดียวไหม อย่าหาทำอย่างนี้ครับ จี พี เอส พามาลงนะครับ ติดลมอีก ใครอยู่ ลูกรถเปล่า มิดล้อเลยครับ โอ้ใส่ นักแต่แม่นะ ถอดลูกก็บ่ได้ อย่าทำครับ แบบนี้นะครับ มาคนเดียวนะครับ ใครอยู่ลุงเพิ่นมาซอย เข้ากับคำ <laughs> อยู่ในป่าในดงนะครับพี่น้อง โอ้ลำบากแฮงครับ จี พี เอส เป็นเหตุ อืมใส่ บ่รถไถอยู่ไปปะ บ่รถไถอยู่ไป จี พี เอส นะครับพามา เฮ้ย ก็ว่าสิถอยก็สองกิโลพุ่นแหมว่าสิ หาเดิน ขับรถ โยกสองเทื่อมิดล้อเลย โอ้ เบิ่งทางครับ บุกเบิกแห้ง อย่าได้ทำอีกนะครับ แบบนี้ จี พี เอส จี พี เอส เสียทั้งงาน เสียทั้งเงิน เสียทั้งเวลา อย่าหาทำ อย่าเสียมันหลาย จี พี เอส นี่คือบทเรียนครับ ครั้งยิ่งใหญ่เลย ติดติดลมกลางป่าผู้เดียวอีกไหม ชีวิตอันน่าโศกเศร้า ก็ย้อนมีน้องๆเพิ่นมาซอย ขอบคุณหลายๆครับ ที่มาซอย กำไรวันนี้หายหมดเลยครับ บ่ได้กินหมูเลยว่าสิกินหมูเนี่ย เอาครับส่ำนี้ละครับ สวัสดีครับ